สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะคุณพี่นะคะวันนี้เรามีรถยาริสสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอนะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง Smart New นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เร้าใจไปกว่านั้นก็คือเลขไมล์ค่ะคุณพี่ขาเลขไมล์แค่ ห้าพัน กิโลนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ แปดพัน เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่หารถปีใหม่ประหยัดไปจากป้ายแดงเกือบ สามแสน บาทคุณพี่ คันนี้แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นของคันนี้กันนะคุณพี่จ๋านะคะ หรือใครสนใจนะคะก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ติดต่อเซลล์แอนได้เลยนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้าคุณพี่จ๋าไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วโฉมนี้คือแหวกแนวไปเลยนะ จะไม่เหมือนโฉมปี ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคุณพี่จ๋าเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอก คันนี้ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะ แต่มีโคมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้สวยๆเลยเลขไมล์ห้าพันกิโลเท่านั้น กระจังหน้าสีดำนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าดำทั้งคันเลยพี่จ๋าเนี่ยค่ะสวยๆเลย ล้อแม็กนะคะ ได้เป็น two-tone นะคะ แบบนี้เลยค่ะ two-tone นะคะ สีสวยๆเลย แล้วก็ยางปีใหม่ๆเลยคุณพี่นะคะ ยางปีใหม่มากนะคะ ต้องบอกก่อนรถปี ยี่สิบสาม นะคะ เลขงานเลขไมล์ใช้งานแค่ ห้าพัน กิโลค่ะ หูกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีโคมไฟเลี้ยวในตัวมาให้ ด้านมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ คันนี้นะคะ ด้านท้ายก็ดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะสำหรับใครที่หารถใช้งานสายประหยัดเนี่ยจัดไปได้เลยคันนี้ สวยงามจริงๆ คุณพี่จ๋านะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย กล้องถอยมีมาให้ครบแล้วนะคะ กล้องถอยมีมาให้ครบเลย ชุดแต่งนะคะได้เป็นสสปอยเลอร์นะคะ สเกิร์ตนะคันนี้สวยๆเลยคุณพี่เนี่ยใครหาอยู่จัดไปได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ คันนี้โอ้โห สวยใหม่พร้อมใช้เลย ใครที่หาอยู่เนี่ยเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาที่หนึ่งค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคุณพี่เนี่ยไฟแท้เนี่ยไทยโคอิโตะเลย คันนี้เดิมทั้งคันนะคะ รับประกันได้เลยพี่จ๋าใหม่แท้ใหม่เดิมแน่นอนนะคะ สามารถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วประเทศนะคะ น็อตทุกตัวคุณพี่ไม่มีแกะขยับเลยนะโอ้โห สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ นะคะ คันนี้สวยงามทั้งคันเลย อุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ฉุกเฉินคุณพี่จ๋านะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินยังไม่ได้แกะเลยนะคะ รับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะหรือใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินเลยนะคะ ยังอยู่ในถุงครบๆเลยนะฝั่งด้านนี้มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วยเล็กน้อยนะคะ สวยพร้อมใช้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครหารถมือสองคุณภาพพรีเมียมเกรด A นะคะ แนะนำเลยนะคะที่เพชรยนต์นะคะ คุณพี่จ๋านะคะเรามีทั้งหมด สอง สาขานะคะ เสรีไทย เก้าสิบห้า ติดหน้าถนนใหญ่เลยค่ะ สาขาที่หนึ่งนะคะ ส่วนสาขาสำนักงานใหญ่เสรีไทย เก้าสิบห้า ติดหน้าถนนเนี่ยสาขาที่สองนะส่วนสาขาที่หนึ่งนะสำนักงานใหญ่นะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะกุญแจได้เป็นแบบ keyless เรียบร้อยสวยจริงๆคุณพี่จ๋าคันนี้เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ฝาประตูเลยนะคะฝาประตูคันนี้คุณพี่เดี๋ยวให้ดูเลยรอยน็อตต่างๆนะคะเดิมแท้ทั้งคันเลยตรงนี้บุด้วยหนังนะคะสวยๆเลยตรงนี้เป็นพับกระจกนะคะปรับกระจกได้เลยนะคะล็อกประตูนะคะแล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูน็อตนะคะต่างๆโอ้น็อตไม่มีแกะขยับไม่มีรอยขันไขเลยนะคะรถแค่ ห้าพัน กิโลนะพี่ๆนะสามารถตรวจเช็คเลขไมล์แท้ได้เดิมไมล์เดิมได้เลยนะคะสติกเกอร์ต่างๆมอกยังอยู่ครบทุกจุดนะพี่จ๋าเนี่ยคันนี้ซื้อไปยังไงก็คุ้มค่ะด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสวยๆเลยนะคะนี่ส่วนด้านนี้นะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start Stop มาให้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะทรงสปอร์ตคุณพี่จ๋า multifunction เรียบร้อยแอร์แบ็กคันนี้จัดไปให้จุกๆเลยพี่จ๋านะคะด้านกลางคุณพี่มีหน้าจอมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะเป็น Smart New เดี๋ยวแอนขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะคุณพี่จ๋านะคะเดี๋ยวให้ดูเลยว่าเลขไมล์เดิมแท้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเลขไมล์นะคะหน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะเรือนไมล์สวยสว่างเลยคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้า กิโลเท่านั้นพี่จ๋านะคะสวยจริงๆคันนี้หน้าจอก็เป็นแบบนี่ปรับแบบดิจิตอลนะคะหน้าจอเป็นแบบดิจิตอลเรียบร้อยเลยสามารถเชื่อมต่อนะคะการใช้งานต่างๆนะคะ Apple CarPlay สามารถเชื่อมต่อได้แล้วนะคะระบบต่างๆภาษานะคะลูกค้าสามารถเลือกภาษาได้เลยนะจ๊ะนี่ถือว่าครบเครื่องแล้วสำหรับคันนี้ Air Auto Gear Auto Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ตรง Air เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลค่ะลูกค้านี่ค่ะเป็นแอร์เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลนะคะสามารถปรับได้เลยนะคะปรับอุณหภูมิได้นะคะจากตรงนี้ได้เลยไฟส่องสว่างสีฟ้าสวยงามนะคะคันนี้ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงคุณพี่จ๋าอาจจะมืดนะคะอาจจะทำให้มืดนิดนึงนะคะไฟทุกอย่างส่องสว่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะนะคะด้านในนะคะตรงนี้ก็มีวางแก้วเล็กน้อยนะคะเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคุณพี่นะคะเบรกมือแบบ manual นะคะการใช้งานก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะมีชาร์จแบตชาร์จไฟให้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะเบาะก็โอ้โหตึงๆเลยสวยๆเลยคันนี้นะคะพร้อมใช้สุดๆไฟส่องสว่างใช้งานได้ทุกจุดค่ะฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านพร้อมใช้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านท้ายนะคะแล้วไปดูกันที่ห้องเครื่องยนต์กันเลย อ่าคันนี้กันลื่นได้มีมาแล้วนะกันลื่นก็มีมาให้ใช้งานเช่นกันนะคะครบเลย โอ้โหดำเดิมดำแท้ทั้งคันเลยจ้ะ สวยๆเลยคันนี้ด้านท้ายแทบไม่มีใครนั่งเลยนะคุณพี่จ๋านะคะด้านท้ายแทบไม่มีใครนั่งใช้งานกันเลยนะคะเบาะตึงๆสวยๆนะคะถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายมากคันนี้นะคะแนะนำเลยห้าท่านนะคะใช้งานได้สะดวกเลยค่ะสี่ท่านก็ได้นะคะห้าท่านก็ไม่ได้แออัดอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะว่าเจ้าคันนี้จะได้เป็นเครื่องตัวไหนนะคุณพี่ขาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่หน้าห้องเครื่องนะคะคุณพี่จ๋าคันนี้โอ้โหเครื่องสวยใหม่มากนะคะสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยคุณพี่นะคะเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะเครื่องประหยัดของ Toyota เขาเลยคันนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตรมีให้เห็นแน่นอนพี่จ๋านะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ๆนะคะนอกเมืองในเมืองนะสามารถโดยสารคันนี้ได้อย่างประหยัดเลยเม็ดอาร์ตต่างๆสติกเกอร์ต่างๆนะคะรูกลมคมชัดเจนทุกจุดเลยคุณพี่รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะชนหนักชนหน้าชนท้ายนะคะรับประกันได้เลยโดยบริษัทเพชรยนต์นะคะลงเป็นลายลักษณ์อักษรหลังสัญญาซื้อขายให้เรียบร้อยเลยค่ะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะเม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะรูกลมคมชัดเจนเลย นี่น็อตทุกตัวนะคะไม่มีแกะขยับเลยค่ะนะคะรับประกันได้เลยคุณพี่นะคะคันนี้สวย สวยๆเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะ ความใหม่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ห้องเครื่องนะคะไม่มีรอยน้ำมันคราบเยิ้มต่างๆเลยนะคะเครื่องใหม่สมบูรณ์พร้อมใช้เลยคุณพี่นะคะใครที่หารถมือสองนะคุณภาพพรีเมียมเกรด A สักคันนะคะแนะนำได้เลยค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยากให้เข้ามาดูรถตัวจริงพร้อมทดลองขับได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ มาถึงช่วงโปรโมชั่นท้ายคลิปกันแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart New นะคะปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ ห้าพัน กิโลค่ะราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่นะคะเอกสารง่ายๆค่ะพนักงานประจำนะคะสลิปเงินเดือน statement นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้ามีเครดิตคุณพี่จ๋านะคะถ้าใช้บัตรเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถเกินปีนะคะสามารถได้รับดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยนะคะเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะคะผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันเลยคุณพี่นะคะผ่อนกันยาวๆสบายๆไปได้เลยนะคะส่วนเจ้าของกิจการนะคะเอกสารก็ ทะเบียนพาณิชย์นะคะ statement นะคุณพี่จ๋านะคะแล้วถ้ายิ่งมีเครดิตนะคะรับดอกเบี้ยพิเศษไปได้เลยช่วงนี้โปรโมชั่นมีให้มากมายเลยพี่จ๋านะคะสำหรับใครที่หารถมือสองใช้งานดีๆสักคันจัดไปได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน เท่านั้นโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ติดต่อเซลล์แอนได้เลยนะคะรถดีๆโปรโมชั่นดีๆมีให้ทุกวันค่ะที่สำคัญนะพี่จ๋าฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะแล้วก็ฝากติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะคะโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆมีให้ทุกวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตลาไปก่อนถูกใจก็ กดทักแชทแอดเบอร์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ